สวัสดีครับ พบกับ ที่นี่อาณาจักรของผม สวัสดีครับ พบกับ 20แยก9 TV นะครับ วันนี้มีเมนูเด็ดอีกแล้ว นี่คือปลาแซลมอน ซื้อที่ซูเปอร์มานะครับ ดูแล้วราคามันไม่แพงเนาะ วันนี้เราจะมาต้มยำกัน เดี๋ยวขอเตรียมตัว เตรียมวัตถุดิบก่อนนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะหั่นปลาไปชิ้นๆก่อนนะครับ นี่แน่ มาครับผม นี่หลังจากต้มปลาแซลมอนไปแล้ว โง่พอสกอน อันนี้แค่ 80 บาท 78 บาทเนี่ย ก็ได้เมนูสุดยอดละ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันก่อนเนอะ นี่ได้น้ำปลาละเบาไฟหน่อย แม่งก็นี่ต้องใส่น้ำปลาไง
ใช้น้ำปลาเหรอทุกแล้ว
เย่กะน้ำปลากะเอากะ กดได้แล้วบ่
ชุกแล้วก็ชุกแล้วก็
ชัว นี่พอเลยเนี่ย มันยังจางหลายอย่างอยู่ ใส่ผงนัวให้ได้เนาะ
จางยังจางรสดี
รสดีผมมีเนาะเดี๋ยวนี้ อันนี้ไปก่อนแล้วกัน เอียกะ
มีอย่างไรใส่มะนาวก็ได้หรอกะถ้าล้ำล่ะ
ปิดไฟแล้วนะ
ปิดเลย
เดี๋ยวพริกเราไม่ได้ใส่พริกเลย
ต้องกินมะนาวหอมเด้อ
มีมะนาวหอมชื่นใจ มะนาวต้องหน่วยใหญ่ว่ะ ใส่พริก ใส่หมดนี่บ่
ใส่หมดแล้วเนาะ
น่ะ
โอ้
ลงคง
บ่ได้กินนะอย่างนั้นนะ โอ้หาเพชรดีแต่หอม
กินมาเลยเนาะ มาทีละน้อย ขาดยังแฮม
ขาดเบียร์
อีมันก็ ตักไม่ ได้ละพอแล้วนะ ใส่แล้วนะ
ไม่ลุ้นขนาด
ไก่ใส่หมดนี่เลยนะ
ใส่หมดเลย
นี่แน่ โอ้ คนหลาย พอได้อ่ะ ต้มยำปลาแซลมอน
กินกับข้าวกินได้
มีเข้ากันล่ะ ป่าเดี๋ยวเราไปขึ้นโต๊ะกันดีกว่านี่
ไป
เป็นไงเป็นไง ไปขึ้นโต๊ะกันไป มาได้เวลากินแล้วนะครับผม
เอ้ยมาโยกก่อนเนาะ
นี่โยกก่อนได้ก่อนล่ะ
ผมน้อยเด้อ
ฮะ
ผมน้อย
ไอ้ผมหน่อยฮะ
เออ ขอบบนนั่น
ลื่นมาได้ยังไงเพื่อน
เออเอาละเอาละเอาละ
นี่น้ำชา
ชาอูหลงมาจากเชียงราย
รสชาติเป็นไง
หมอก็ว่าหมอก็ครั้งแรก มานะครับ
ว่ากินน้ำชาเนี่ยไปอัน
ฟาดน้ำชา
เป็นชาลำไย มา
ชาห่อนห่อนต้องลง มาอยู่
กินเรื่อยๆเนาะ
นึบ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 
ตอนแรกเขาว่าให้ซื้อหัวมันนะ
หัวกับหม้ออยู่
นะ
หัวมันย่างง่ายดิ
หัวต้มเลยมันก็
แล้วก็ซับเหมือนนั้นเนาะ
นะ
แต่มันจะหมดแล้ว ฟาด
มันฟาดนะ
ฟาด แต่รสชาติได้อยู่หวานดิแต่ว่าฟาดเนาะ
ยาเยอะไปหรือ ยาเยอะไปหรือว่า
น้ำก่อน <laughs> จืดใจเหรอชา ขี้ทิ้งได้เนี่ยอีกอ่ะยังคนจีนกินชา อี <laughs> สา
นี่คือจอกแรกแล้วเนี่ย เอาข้าวมากินด้วย
จก
เหลือหลายว่ะ
คนนี้กินคนเดียว
อันนั้นไปไหน
เลย กินสองคนนะทุกละ เดี๋ยวหลายเจ้าเข้านึ่งหลาย
วันนั้นไม่ได้ยุดว่ะ
กินแล้วกันทั้งสองเนาะ
กินก็ข้าวเหนียวครับ <laughs> นึ่งแต่พระเจ้าเนาะ
ขยินละ
ช่วงนี้จะกินชาบูป่ะจ๊ะ
มากินวันนี้ไงว่าเดี๋ยวว่างๆอี
อ๋อ อยากมีคนเคียงคู่
ผูกก็ได้มันฮื้อก็ได้ก็กินก็ได้
อื้อหือมาได้ มันถูกได้อยู่
เป็นยัง
อยู่ดึก อยู่ดึก ง่ายดึกเลย
สุก
เข้าเขาพอจัดพื้นที่
กินวันเสาร์ก็ได้ว่ะ นู่นล่ะ
ไม่ใช่ปัญหา แต่อย่าห้ามเหมือนวันนั้น มันเป็นห้าว 2121ไงเพื่อให้มาเข้าใจ2121
ไปยัง ไปยังสองหนึ่ง
อย่างนี้ว่าเนี่ยหา2 ต่อ 1นะเนี่ย ไม่ว่า
อะไรอย่างวะ จำไม่ได้
นะ นี่คือความจำนี่ไปมาละ
บำเรา
เตือนมานี่คือเป็นคนเลย
ใส่ว่อง
ห่อนต้องโยโย่
ช้าเป็นดีเนาะ
เดี๋ยวจะได้คลิปนี้แต่เอียงก็ได้เนาะ เดี๋ยวกินเนื้อเสียง บุหัวเสียงบ่เสียงหัวแต่ก็กินเนื้อเสียงอะ จะได้ ฝากไว้นะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง <laughs> ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย